สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับผม มาพบกับผมอีกแล้ว Spakgle นะครับผม วันนี้ก็ต่อจาก อี พี แรกนะครับผมที่ได้ทำการสร้างบ้านข้างหลังนี้ด้วยนะครับผม อี พี นี้ผมก็จะไปหาเหล็กมาทำโล่นะครับผม ผมต้องการโล่ฮ่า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  ไม่เป็นไรนะครับพูดมั่งทำเพลงนะครับผม ก็อ่า ก็เริ่มเลยนะครับผมเฮ้ยเจ้าอูฐเฮ้ย เจ้าอูฐไม่ใช่มาอูฐไม่ใช่มานะท่านผู้ชม ก็ดูอุปกรณ์ก่อนว่าไปขุด หาแร่เหล็กที่ถ้ำนั้นต้องใช้อะไรบ้างอ่านี่ก็เกะกะก็ทุบทิ้งนะครับผม เกะกะก็ทุบทิ้งเลยนี่ครับบ้านของผม ก็ดูกันนะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะครับท่านผู้ชม โอ้ก็เรายังสร้างไม่เสร็จว่าก็ ผมก็น่าจะ สร้างเป็นที่ เตาไฟนะครับใส่ตรงนี้แล้วก็ต่อ ท่อขึ้นด้านบนนะครับผม ก็ดูสิว่าเรามีอะไร ถือว่าเราจะต้องเอ่อตันไว้ก่อนนะ <coughs> หรือว่า สมมติว่าเฮ้ยจะอูด เดี๋ยวเหรอ ก็มีอะไรเอ้ยอูด ก็เช็ค ว่ามีอะไรบ้างนี่กระลูกอูดเอ้ยเอ้ยเอ้ยแกจะไปไหนเนาะเจ้าอูดข้าจะไป ข้าชมดูบ้านของเจ้านะสวยดีนะฮ่าฮ่า ก็สวยดีว่าบ้านเจ้าสวยดีดิ บ้านเจ้าน่ารักตุมุตุมิดีนายเจ้าหมู อืมนี่แกะก็มาด้วย อืมเอาเป็นว่าผมจะต้องตันไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมการอับตูบ้านแล้วก็ออกเดินทางไปหาแร่เหล็กเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนจะไป หาแร่เหล็กนั้นผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป นะครับผม let's go เราก็ทำการข้ามน้ำมา ที่แร่เหมืองของเรานะครับผมเหมืองของผมก็จะอยู่ด้านภูเขานี้เลยนะครับผม ก็ขึ้นด้านซ้ายนะครับผม เฮ้ยโอ้โหดูวิวสิพระอาทิตย์ตกดิน โอ้ พระอาทิตย์ตกดินใช่ไหม โอ้โหเจ้าไก่ ไม่ใช่เหรอพระอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นหรือตกดินนะ ถ้ามาเถอะ น่าจะเป็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับผมก็ใกล้จะค่ำแล้ว เราก็ทำการ เขาทำเลยแล้วก็หา อ่า อะไร ถ่านหินนะครับผมโอ้โหคิดตั้งนานกว่าจะรู้นะครับผมถ่านหินนี่เอง เราก็ทำการเข้าไปเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นเหมืองที่ผมเข้าไป อี พี แรกที่ผมไม่กล้าสู้กับฝูงซอมบี้นะครับผมตอนนี้ผมใจกล้าแล้วครับผมผมจะก็ถ้าซอมบี้ตัวไหนเข้ามาผมผมก็จะทำการสังหารเลยนะครับผม เออไม่รู้สิโอ้โหเริ่มแล้วเริ่มสนิทชำนาญแล้วครับ จากการเล่น Minecraft ประมาณ สี่ห้า วันไม่ใช่ละประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมผมก็หาเพิ่งเล่น Minecraft นะครับ และวงจรต่างๆอะไรผมก็ยังไม่รู้นะผมก็ค่อยศึกษาเอาหรือว่าคนดูรู้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ วงจรอ่าวงจร ต่างๆของ Minecraft ผมก็ยังทำไม่ได้นะครับผม <coughs> ผมก็ทำการใช้นี่นะครับผมผมก็จะทำการเดินปักอุ้ยอุ้ยเจ้า skeleton อย่านะเว้ยอย่ายิงมาข้าผมก็จะทำการปักเทียอ่าปัก ไฟนะครับผมปักไฟรอบๆโอ้โหซอมบี้เยอะมากเลยผมก็ทำการปักนะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห เจ้า creeper ระเบิดข้าโอ้โหเยอะเยอะไม่ได้กลับก่อนเยอะ มาดีมาดีผมถอยมาตั้งหลักนะครับผม เออใครจะไปกลัวนะครับฝูงซอมบี้แค่นี้เองอะโอ้โหเกือบไลสตา เกือบแล้ว อย่านะเว้ยมาดีมาดีมาดีโอ้โหจนมุมแล้วมาดีมาดีฟันรัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆโอ้โห เจ้า ฟันรัวๆฟันรัวๆฟันรัวๆผมก็ยังไม่ค่อยชำนาญนะครับการเล่น Minecraft อะไรก็ฟันรัวๆนะครับนี่มาดิ มาดิ ก็มาดีก็มาดีครับอ่ะฮะ ก็แค่นี้เองอ่ะไม่ ค่อยเท่าไหร่นะครับอืม โอ้โห พอจะเห็น จ่อเลยครับโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ วิ่ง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 รัน ก็วิ่งนะครับผมไม่ได้ผมก็จะปักรอบนะครับผมพอนี่นะผมปักไม่เสร็จเพราะว่าถือเจ้า creeper มันบูมใส่นะครับผม อืม แร่เหล็กแร่เหล็กนี่ผมก็ทำการติดใส่นะครับผม มาดิขอเติมพลังก่อนนะครับผมจะสู้กับซอมบี้นั่นมันซอมบี้มาอีกแล้วมาดิ มาดิมาดิ มาดิโอ้โหเจ็บมาดินี่โอ้โหอาวุธหมดถอยดิครับผมโห ถอย การถอย คือปล่อยให้เขารักกันอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ ไม่ได้ แล้วก็ถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับผม จากนั้นผมก็ทำการเอาโต๊ะอ่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โต๊ะเอ่อดาบมาดาบไม้มามาดิ สู้ไว้สู้ไหมสู้นี่ครับผม กลัวอะไร ก็แค่ถอยมาตั้งหลักก็แค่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 ถอยมาตั้งเอาดาบเสียเอาดาบพังซะแล้ว โอ้โห ไม่ได้นะครับผม อืมก็แค่นี้เองอ่ะไม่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 น่ากลัวอะไรนะครับผม เออผมมันสุดยอดอยู่แล้วครับ เออ ใช่ไหมท่านผู้ชม ผมมันเก่งอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากจะโม้อะไรนะครับผม ก็ผมหาก็เล่นวันสองวันก็เก่งแล้ว
นะ ต่อไปผมก็จะทำการอ่าซอมบี้มันมาแล้ว ผมก็ใช้โอกาสนี้ทำการ เอ่อ เอ่อโต๊ะคราฟนะครับผมเอาโต๊ะคราฟออกมานะครับผม ผมก็จะวางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้แล้วผมก็จะทำการคราฟเป็นอาวุธนะครับ เพื่อในการกำจัดซอมบี้นะครับผม ผมจะใช้เป็นขวานหินนะครับผมแล้วก็ดาบเหล็กอ่าไม่ใช่ดาบเหล็ก ดาบหินนะครับผมเพื่อกำจัดซอมบี้หลังจากนั้นผมก็ทุบเอ่อเจ้าโต๊ะคราฟทิ้งนะครับผมเพื่อไม่ให้เกะกะในการถอยมาตั้งหลักของผมนะครับผมฮ่าฮ่า หลังจากนั้นผมก็ทำการคราฟเอ่อ ไฟนะครับผม ผมก็จะไปปักให้มันสว่างเลยนะครับผมเพื่อผมจะได้ขุดเหล็กอยู่ด้านในนั้นนะครับผมผมก็เข้าไปเลยนะครับผมเพราะว่าอาวุธตอนนี้ผมครบมือแล้วผมไม่กลัวอะไรนะ เออมาดิซอมบี้อะไรแมงมุมอะไรกรรไกร มาดิ อืมโอ้นี่ครับผมปัก ไฟทั่วแล้วก็ฝูงซอมบี้มันก็จะหายไปด้วยนะครับผมมันจะทำการเข้าไปที่มุมมืดนะครับผม ซอมบี้ก็เริ่มลดถอยถอยลงนะครับผม อะไรทะลุย <laughs> ไม่ได้ เออนี่นะครับผมผมก็คิดว่าไม่มีอะไรนะครับผม นี่ก็มันเป็นถ่านหินโอ้โหเยอะ ข้างในนี้ โอ้ถ้ำนี้จะกว้างนะถ้าไม่ใช่ อันนี้จะกว้างขวางนะครับผมถ้ำพวกนี้ เหมืองของผมนั้น ผมขอสำรวจเท่านี้นะครับผมผมไม่กล้าเข้าไปเลิกกว่านี้นะครับ เพราะว่าผมก็ต้องได้ทำการเอาโล่มาก่อนนะครับผมผมต้องการโล่นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับผม ก็โอ้ยังเหลือ เจ้าธนูกระดูกตัวหนึ่งแล้วก็ creeper นะครับผม ผมก็ทำการปักทั่วแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรจะต้องกลัวแล้วนี่เหลือแต่ธนูกระดูกนั้นอยู่ฟากโน้นนะ ไม่เป็นไรหรอก
ทำการปักให้มันทั่วนะครับบนในมืดผมก็จะทำการปักใส่มาเพื่อไม่ให้ monster นะครับผม monster เกิดนะครับผมอืม โอ้โหซอมบี้โอ้โหมาดิมาดิไม่กลัวอะไรหรอก ข้าไม่กลัวนะเจ้า เจ้าเหรอเนี่ยถืออะไรอ่ะ ถืออะไรอ่ะย่อมาดิวะ โอ้ถือน่าจะเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมผมไม่รู้ชื่อนะผมจะใช้เป็นที่ขุดนะครับผม ผมก็ใช้ pickaxe ขุดเอาเหล็กมานะครับผมอืม ก็ขุดไป ขุดลงไปโอ้โหลงยาก ก็ขุดลงไปเก็บเหล็กนะครับผมเป็นคนเก็บเหล็กไม่ใช่เก็บฟืนนะครับผมโอ้ย ก็ขุด <coughs> เอาเหล็กมา เพื่อจะทำการโล่ไม่ใช่ทำการโล่เพื่อจะทำเป็นโล่นะครับผม โล่เหล็ก อืมอืมอืมแล้วนะผมก็ ทุบเป็นทางขึ้นไปนะครับผม นี่ผมก็ได้เหล็กมาแล้วนะครับผม ผมจะเข้าไปปักอ่าเข้าไปไหม ผมก็จะทำการขุดเอาถ่านเพื่อในการเผา แร่เหล็กด้วยนะครับท่านผู้ชม อืม วันในมืดผมก็จะปักใส่ให้มันทั่วนะครับผม เพื่อสะดวกในการเข้ามาหา แร่ต่างๆของผมนะครับผม เพื่อไม่ให้ monster เกิดนะครับผม ผมคิดว่าผมจะเข้าไปปัก ไฟด้านในนั่นนะครับผม ผมก็คิดว่านะว่าในมืดผมก็จะทำการปักใส่นี้ แล้วผมก็คิดว่าผมจะเข้าไป กลางอาณาเขต ไฟนะครับเพื่อไม่ให้มัน monster เกิด ผมก็จะปักตรงนี้แล้วก็ด้านหน้านั้นนะครับผม ด้านหน้านั้นผมก็ต้องได้ปักนะครับโอ้ถ้ำตัวนี้น่าจะได้สำรวจอีกเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามตอนต่อไปของผมด้วยนะครับผม ว่าจะมันหรือเป็นยังไงนะครับผม และอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมว่าไอ้ผมทำอะไรหรือยังไงกันไกลไม่ใช่ละ โอ้โหเจ้าก็ไม่หยับขยื่นเลย เจ้ากระดูกธนู ผมก็จะปักนี้ปักให้มันทั่วถึงโอ้โหมันไม่เห็นเรานะครับผม เจ้าธนูนั้นไม่เห็นเรานะ จงไม่เห็นข้า โอ้ยแมงมุมก็มาเด้อ แมงมุมก็มาดิ ก็ว่าอะไรนะครับผมอุปกรณ์ครบมือนะอืม มาดิก็มาดิ มาดิมาแม่มาแม่ มาที่ละมาบออืมนี่นี่นี่อ่าเรียบร้อยนะครับผม ผมก็จะทำการฆ่า monster หมดแล้วครับผมเหลือแต่แค่เจ้านั้นผมมัน ฆ่าไม่ใช่ฆ่ายากนี่อืมก็ ไม่อยากนะ ไม่อยากเท่าไหร่นะครับผม ปะให้มันใส่ปะให้มันเกิดก่อนนะครับผม นี่ผมก็ได้แร่เหล็กมาสิบสามนะครับผมสิบสาม สิบสามแล้วผมก็จะมาขุดถ่านกลับบ้านด้วยนะครับผม เพื่อในการเผานะครับผมเผาถ่านไม่ใช่ไม่ใช่เผาถ่านนี่ว่าเผาเหล็กนะครับเออ อืม แล้วผมก็จะทำการเป็นว่าผมกลับเลยนะครับผม นี่ผมก็จะจะต่อเติมบล็อก ที่เป็นลูกนี้ให้มันเต็มนะเพื่อสะดวกในการ ถอยมาแล้วก็ปล่อยเขารักกันอีกแล้วเหรอโอ้โหเจ็บ ครับผม ผมก็จะทำการกลับเลยนะครับผม โอ้กลับมาคราวนี้ก็สว่างแล้วนะครับผมก็เช้าแล้วใช่ไหมนั่นก็จะเป็น โอ้โหหมู่บ้านลายๆของผมนะครับวันนี้ไม่ใช่หมู่บ้านนี่หว่าเป็นบ้านลายๆของผมนะผมสร้างบ้านที่เกาะนั้นนะครับผม ดูสิโหดงจินตนาการว่าผมแบบเลเวลประมาณร้อยสองร้อยนะครับผมเออไม่อยากจะโม้อะไรนะครับผมผมก็จะทำการเป็นสร้างเป็นต่างๆนะครับผม น่าจะเป็นปราสาทเลยนะครับผมปราสาทแล้วก็มีทะเลสาบรอบๆนะครับผม ผมก็จะทำการกลับไปเผาถ่านเหล็กนะครับผม ท่านผู้ชม แล้วก็ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อนะครับผม นี่ก็เป็นข้าวของผมนะครับผมโอ้ข้าวบาเล่ อ๋อ แล้วผมก็ทำการเอาเหล็กไม่ใช่เอา พริกไม่ใช่ เอาหินออกแล้วก็เอาเหล็กใส่นะครับผม ผมก็จะใช้ถ่านประมาณ ห้านะครับผม เพื่อในการเผาเหล็กนั้นผมก็คิดว่ามันจะสำเร็จนะครับผม ผมก็รอให้เหล็กมันเผา เสร็จนะครับผม ผมก็เอ่อจะครับเป็นอะไรนะเป็นเตานะครับผมเพื่อทำการย่างสเต๊ะ สเต๊ะขอโพนะครับผมผมตอนนี้ผมพลังงานของผมเหลืออยู่แค่สี่นะครับผม ผมก็จะทำการย่างสเต๊ะเลยนะครับผมเพื่อทำการเพิ่มพลังงานเนี่ยนะ เออ ตอนนี้ผมก็เรียวเจ็ดแล้วนะครับผม อืม รอให้ สเต็กของผมมันสุกก่อนนะครับผมมาดูสิว่ามีอะไรนะ อ่าไปก็จะคราฟเป็นอะไรนะ ครับเป็นอะไรนะ ก็ดูไปก่อนนะครับผมว่าจะคาบอะไรเดี๋ยว อี พี หน้าผมก็จะทำการสร้างโล่นะครับผม แล้วก็เข้าไปหา แร่เหล็กนะครับเพราะว่าแร่เหล็กไม่พอผมจะสร้างโกเลมเพื่อปกป้องบ้านของผมนะครับ ตอนนี้ฐานก็เผา ไม่ใช่ฐานเออฐานฐานก็เผาเหล็กได้แปดชิ้นแล้วนะครับผม ผมก็ทำการ รอก่อนนะครับผม ผมก็จะจบคลิปไว้ เท่านี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาผมก็จะทำการสร้างโล่แล้วก็เข้าไปสำรวจถ้ำต่างๆนะครับเพราะว่าถ้ำตัวนั้นมันกว้าง ขวางมากอืม ก็รอให้เหล็กสำเร็จก่อนนะครับผม อี พี นี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมต่อก็เจอกันต่อไปใน อี พี หน้านะครับผม อี พี สาม อี พี สามนั้นจะเป็นจะโหดจะมันแค่ไหนนะครับผมขอให้ทุกคนฝากติดตามผมด้วยเด้อนะครับผม ด้วยนะเด้อนะครับผมอืม แล้วผมก็จะทำการครับไม่ใช่ครับเผาอ่าเผากำแพงไม่ใช่เผาเผาอิฐนะครับผมน่าจะเป็นอิฐแหละ เออ แล้วก็ เราก็ได้เหล็กมาสิบสี่นะครับผมผมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับผมถ้าเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม Spakgle